พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกง
รู้สึกว่า บ้านเมืองถูกกัดกร่อนด้วยการคอร์รัปชันโกงกิน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับ ส่วนกลางจนถึงระดับส่วนภูมิภาค เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติอย่างมากค่ะ แล้วก็ในรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็ ในฐานะที่เป็นคนที่ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันคนหนึ่งก็ยินดีที่มาร่วมโครงการปั่นต้านโกง เดินวิ่งปั่นต้านโกงในวันนี้ค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้คนฉุกคิดค่ะว่าเราออกมาทำไม เรายอมได้จริง ๆ หรือเปล่ากับการที่เราจะปล่อยว่า เออเขาโกงโกงนิดโกงหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกคำว่าโกงนิดโกงหน่อยไม่เป็นไรเรามันแบบ มันปล่อยให้เป็นอย่างนั้นได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วไอ้พฤติกรรมเนี้ยถ้ามันสั่งสมไม่เป็นจำนวนมากเหมือนที่ตอนเนี้ย ประเทศชาติโดนการโกงกินมานานนานมากเกินไปแล้วอะค่ะ
ไม่โกงชาติที่มีพระคุณ ไม่มีไฟคุกรุ่นกระตุ้นใจให้ไฟโกง แม่ไม่โกงพี่ไม่โกง